ครับผม สวัสดีพี่โอพี่เป้นะครับ คลิปนี้ก็จะมาทำการ Login เพื่อเข้าสู่ เอกสาร Google Drive นะครับ ก็เริ่มต้นเรา search Google ด้วยคำว่า Gmail ก่อนนะครับ จากนั้นให้เราคลิก อันที่สองก็ได้นะครับ อันที่สองนี้จะเข้าสู่หน้า Login Gmail ได้เลยนะครับ ถ้าอันแรกมันจะเข้าไปใน Help นะครับ ต้องไปกดปุ่มอีกทีนึง อันที่สองกดทีเดียวนะครับ มาในหน้าของการ Login หรือ Sign in Gmail นะครับ ตรงนี้ก็พิมพ์ research S E A R C H แล้วก็แทน N P อ่า ไม่ต้องพิมพ์ at gmail ก็ได้นะครับ แค่นี้ enter ได้เลยนะครับ จากนั้นป้อน password นะครับปองทอง P O N G T O N G enter อ่าก็ ข้ามไปก่อนนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นการให้เราเติมข้อมูลรายละเอียดอะไรพวกนี้นะครับ ก็กดข้ามได้เลยนะครับ คราวนี้เราก็จะเข้าสู่หน้า Gmail นะครับ อันนี้มันซูมเข้ามาอ่าอันนี้ผมปรับให้มันพอดี อ่ามันก็จะแจ้ง แจ้งเตือนว่าเรา Login เข้ามานะครับ กดปุ่ม เก้า จุดนะครับ ที่อยู่มุมขวาบนนี้นะครับ แล้วก็จะเจอ Drive นะครับ กดเข้าไปใน Drive นะครับ อ่าเราก็จะเจอ เราก็จะเจอ Google Drive นะครับ ให้เราไปที่ My Drive นะครับ ที่ซ้ายมือจะมีเมนู My Drive อ่ากดเข้าไปนะครับ ใน My Drive เนี่ยก็จะมีโฟลเดอร์งานของเราซึ่งเป็น AppSheet อันหนึ่ง แล้วก็จะเป็นเอกสารสำหรับงานวิจัยนะครับ อยู่ใน Dissertation แล้วก็เข้าไปใน chapter สาม นี่นะครับ ก็จะเจอไฟล์ chapter สาม นะครับ เป็นเอกสาร document ที่ผมพิมพ์ไว้ให้นะครับ อันนี้เป็น Google Drive นะครับ ส่วน AppSheet เนี่ยก็ให้เรา พิมพ์ว่า AppSheet นะครับ AppSheet สมมุติเราพิมพ์เท่านี้นะครับ ก็อันแรกได้เลยนะครับ AppSheet เนี่ยมันจะมี Sign in นะครับ อยู่ขวาบนนะครับ ตรงนี้กด Sign in แล้วก็เลือก Gmail เออ Google นะครับ เลือกเลือก Google แล้วก็เลือกบัญชี Gmail ซึ่งปกติก็จะมีรายชื่ออันนี้ที่เรา Login Gmail ไว้อยู่แล้วนะครับ กดเข้าไปได้เลยครับ อ่า อันนี้กด continue นะครับ แล้วก็กด continue อันนี้เราจะเจอรายชื่อแอปทั้ง สาม แอปนะครับ สามารถคลิกเข้าไปในแต่ละแอปเนี่ยเพื่อเข้าสู่การใช้งานแอปได้นะครับ อันนี้เป็นการใช้ ผ่าน เว็บเบราว์เซอร์ซึ่ง มันจะมีตัวเนื้อโค้ดอยู่ในนี้ด้วยเลยนะครับ ก็อาจจะ ใช้ผ่าน คิว อาร์ code ที่เคยให้ไว้อันนั้นก็จะเข้าช่องทางนั้นผ่านมือถือของเราได้ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้สำหรับเปิดผ่านเบราว์เซอร์เผื่อทางพี่เป้ต้องเข้ามานะครับ ครับผมก็เดี๋ยวพี่เป้ลองทำตามคลิปนี้ดูนะครับ ครับผมครับ สวัสดีครับ